สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสุดท้ายนะคะของ ลำดับและอนุกรมนะม.5 นะคะ ก็คือ เรื่องของอนุกรมเรขาคณิตนะคะ ครูก็จะทำคลิปทั้งสิ้น2คลิปเหมือนกันนะคะ เมื่อพูดถึงอนุกรมเนี่ย เราก็จะนึกถึงค่า r ใช่ป่ะ บทนิยามเขาจะบอกว่าถ้า a 1 a 2 a 3 a 4ไปจนถึง an เป็นลำดับเรขาคณิตแล้ว a 1บวก a 2บวก a 3บวก a 4ไปถึง an ก็จะเป็นอนุกรมเรขาคณิตด้วย เมื่อพูดถึงอนุกรมเรขาคณิตมันก็คือค่า r ค่า r มันก็คือ a 2ส่วน a 1มันก็จะเท่ากับ a 3ส่วน a 2แบบนี้นะคะ มันจะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันเนาะ คราวนี้เนี่ย สูตรของเขานะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน3สูตรด้วยกัน การหา3สูตรนี้นะคะ พิจารณาเลย step ที่1สิ่งที่เขาต้องการก็คือค่า r ต้องไม่ใช่1ค่า r ต้องไม่ใช่1ค่า r อาจจะน้อยกว่า1ก็ได้หรือมากกว่า1ก็ได้ แต่ว่าเป็น1ไม่ได้ คราวนี้เนี่ยสูตรที่1มันใช้สำหรับ ค่า r ทำไมคะ ค่า r เนี่ย มากกว่า1นะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเอา r มาลบ1ค่า r จะมากกว่า1ให้ดูที่ค่า r เป็นหลัก ส่วน2สูตรนี้นะคะก็คือค่า r จะน้อยกว่า1นะคะ มันจะใช้แตกต่างกันเนาะ จากตัวอย่างทั้งหมด10ตัวอย่างใน2คลิปครูจะพยายามเลือกใช้สูตรให้หลากหลายนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ อย่างเหมาะสมเนาะ วันนี้เราจะ ดู5ตัวอย่าง คลิปถัดไปก็ดูอีก5ตัวอย่างแล้วเราก็จะ จบกันนะคะ จบเรื่องนี้กันแล้วเราก็จะเตรียมสอบกลางภาคเตรียมสอบปลายภาคกันนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่าจงหาผลบวก8ผลแรกของอนุกรมเรขาคณิต อนุกรมเรขาคณิตสิ่งที่เราจะต้องหาก็จะมีค่า r ถูกต้องไหมค่า r มีค่า r แล้วก็มีค่า a 1คราวนี้นะค่า a 1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็ดูผลแรก a 1มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมเพราะดูผลแรกอันนี้คือ a 1ส่วนค่า r นะคะค่า r ก็จะมีค่าเท่ากับa 2ส่วน a 1เท่ากับ2นั่นเองเนาะค่า r มีค่าเท่ากับ2นะคะ จากนั้นเราพิจารณาดูสูตรค่า r มีค่าเท่ากับ2แสดงว่าเราควรจะใช้สูตรที่1ซึ่งค่า r เนี่ย นะคะมากกว่า1ถูกต้องไหมคะเราใช้สูตรที่1ได้เลยเพราะฉะนั้นสูตรก็คือS N เท่ากับ a 1นะคะ ส่วนด้วย r กำลัง n ลบ1เนาะแล้วก็ส่วนด้วย r ลบ1แบบนี้นะคะคือสูตรที่1คราวนี้แทนค่าได้เลยค่ะไม่ได้ยากอะไรแทนค่า Sn หมายถึงอะไรค่า8พจน์แรกอันนี้ก็คือค่า n เพราะฉะนั้น Sn ก็คือ S8 นะเท่ากับ a 1ก็คือ1 1แล้วก็คูณด้วย r ก็คือเท่าไหร่คะ2กำลัง n ก็คือ8เนาะลบ1นะคะส่วนด้วย2ลบ1แบบนี้นะคะอันนี้คือการแทนค่าตัวเลขจากที่เรา ได้มาแล้วนึกภาพออกไหมจากที่เราได้มาแบบ เรียบร้อยแล้วจากการหาในโจทย์นะคะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยความยากของเขาก็คืออะไรการบวกลบคูณหารเศษส่วนนั่นเองแต่ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำได้ครูจะค่อยๆแสดงตัวอย่างไปทีละข้อนะคะ มัน ทีละข้อและทีละบรรทัดนะคะมันก็จะได้เท่ากับ2ยกกำลัง8 2ยกกำลัง8ก็คือ2คูณกัน8ครั้งเนาะเราก็จะค่อยๆหา s8 เท่ากับ1คูณ2ยกกำลัง8ก็คือ256อันนี้คือครูไล่หาเอานะคะ ลบด้วย1ลบด้วย1ตามสูตรนะคะส่วนด้วย1ถามว่าทำไมถึงส่วนด้วย1เพราะว่า2ลบ1ข้างล่าง2ลบ1เท่ากับ1แบบนี้เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือก้อนบนนั่นเองเพราะฉะนั้น S8 มีค่าเท่ากับ1คูณกับ256ลบ1ก็คือ255นั่นเองคูณกันเพราะฉะนั้น S8 มีค่าเท่ากับ S8 มีค่าเท่ากับ255จบค่ะก็คือผลบวก8พจน์แรกของอนุกรมเรขาคณิตอันนี้ก็คือ255ตอบแค่นี้พอจบนะคะต่อมา อันนี้เริ่มเป็นเศษส่วนละเริ่มเป็นเศษส่วน อย่างที่บอกก็คือว่าสูตรไม่ได้ยาก วิธีการใช้สูตรถ้าเราจับทางได้ไม่ได้ยากแต่สิ่งที่ยากก็คือนักเรียนจะบวกลบคูณหารเศษส่วนนักเรียนต้องระวังแล้วตัวเลขมันมีความแบบยกกำลังอ่ะมันจะตัวเลขเยอะนะคะ เราก็มาดูพิจารณานางบอกว่าผลบวก10พจน์แรกเพราะฉะนั้น10พจน์แรกก็คือ ค่านี้ก็คือ n เหมือนเดิมถูกต้องไหมคะ s10 เนาะ ของลำดับเลขคณิตเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน6เศษ1ส่วน8เศษ1ส่วน54ไปเรื่อยๆเรามาดูค่า a1 ก่อน a1 ก็คือเศษ1ส่วน2มาจากที่โจทย์ให้มาใช่ไหม ค่า r คิดยังไงเขาบอกว่าเอาเศษ1ส่วน6ส่วนด้วยเศษ1ส่วน2นะคะมันก็เท่ากับเศษ1ส่วน6เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัดทอน2 1 2 2 3 6คูณกันเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้นค่า r ก็คือเศษ1ส่วน3นั่นเองเนาะโอเคนะคะหลังจากที่ได้ครบองค์ประกอบปุ๊บเราก็มาหาผลบวก10พจน์แรกกันดีกว่าพิจารณาเราจะใช้สูตรไหนดีคะสืบเนื่องจากค่า r ตรงนี้ ค่า r ตรงเนี้ยมันเป็น r ที่น้อยกว่า1ถูกต้องไหมคะดังนั้นแล้วเราจะเลือกใช้เอาระหว่างพจน์นี้กับพจน์นี้นะคะสูตรนี้กับสูตร2กับสูตร3 ในรูปนี้ครูขอใช้สูตรที่2เพราะว่าโจทย์ ไม่ได้ให้ an มา นึกออกไหมคะโจทย์ให้หาแค่ผลบวก10พจน์แรกดังนั้นแล้วครูขอใช้สูตรที่2เพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้ an นะคะเราก็จะได้แทนค่าเลยค่ะใช้สูตร S n นะคะมีค่าเท่ากับ a 1ใช่ไหมแล้วก็คูณด้วย1ลบ r ยกกำลัง n เนาะส่วนด้วย1ลบ r เฉยๆแบบนี้หลังจากนั้นแทนค่าค่ะหลังจากนั้นแทนค่า a 1เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับ1ลบ r ก็คือเศษ1ส่วน3ใช่ไหมยกกำลัง n ก็คือ10ถูกป่ะเพราะว่า n คือ10 10พจน์แรกนะคะ ส่วนด้วย1ลบเศษ1ส่วน3แบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่อยๆคิด1ส่วน3ในก้อนนี้จัดเคลียร์รูปแบบให้เรียบร้อยก่อนนะคะอันนี้1เพราะฉะนั้นมันเป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นมีส่วนเป็น1เราต้องเปลี่ยน1ให้กลายเป็น3คือเอา3มาคูณทั้งข้างบนและข้างล่างมันก็จะกลายเป็น3ส่วน3แบบนี้เห็นไหม3ลบ1ได้เท่ากับ2ดังนั้นแล้วข้างล่างก้อนนี้ ข้างล่างนะคะมันก็คือเศษ2ส่วน3นั่นเองถ้านักเรียนตามไม่ทันนักเรียนรีเพย์กลับไปดูนะคะว่า2ส่วน3มาจากไหนเนาะครูขอเขียนให้มันแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงเดี๋ยวนักเรียนจะมองไม่ชัดเสร็จปุ๊บเศษ1ส่วน2ก้อนนี้ครูขอคิดให้ดูก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเศษ1ส่วน2ข้างบนมันก็คูณกันเคลียร์ข้างบนข้างล่างก็เคลียร์ข้างล่างเท่ากับเศษ1ลบ3ยกกำลัง10 3ยกกำลัง10ครูฝ้ายคิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านการคิดมาเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้เท่ากับลบเศษ1ส่วนด้วย5 9 0 4 9นักเรียนค่ะนักเรียนลองตรวจทานให้ครูด้วยนะ 59,049 นะคะ3ยกกำลัง10เคลียร์เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วเราพิจารณาค่ะก้อนนี้ทั้งก้อนมันยังอยู่ของมันอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไว้ก่อนอีตัวเนี้ยมันเป็นส่วนเพราะฉะนั้นแล้วมันหารอยู่เราตีขึ้นมันก็จะได้เท่ากับ เศษ1ส่วน2นะ คูณกับ อันเนี้ยขอขึ้นมาก่อน1ลบด้วยเศษ1ส่วน5 9 0 4 9นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแบบนี้ก่อนนะคะมันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ก็จะได้เท่ากับ นักเรียนดูดีๆนะคะเท่ากับ3 4 3ส่วน4คูณด้วย เดี๋ยวกันนะครูขอ คูณด้วย 59,049 ลบ 1นะคะส่วนด้วย 5,949 ถามว่ามาอย่างไงมาอย่างนี้นะคะดูดีๆนะคะตัวเนี้ย คูณได้เลย3คูณ1ได้3 2คูณ2เป็น4อันนี้เคลียร์นะคะจบนะคะเราจะต้องค่อยๆทำเพราะว่ามันคูณกันเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้แต่ในก้อนวงเล็บเนี้ยมันมีปัญหาเพราะว่าเครื่องหมายลบมันอยู่ตรงกลางตรงนี้ถูกต้องไหมดังนั้นแล้วการบวกลบคูณหารเศษส่วนเราจำเป็นจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการที่นำ 59,049 ขึ้นไปคูณทั้งบนและล่างที่มีส่วนเป็น1พอคูณกันเสร็จปุ๊บ1คูณอะไรได้ตัวนั้นดังนั้นแล้ว 59,049 มันจะเป็นส่วนร่วมทันทีนะคะตัวบน1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้ว1คูณ 59,049 เพราะฉะนั้นก็จะต้องได้เท่านี้เหมือนกันเพราะว่า1คูณนะคะหลังจากนั้นเราก็เอามาลบ1ก็คือตัวนี้ลบกันได้เลยตามสบายพอลบเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้เท่ากับ3ส่วน4นะคะคูณกับ59048ส่วนด้วย59049ตัดทอนได้ค่ะ4อันนี้คือตัดมาแล้วนะคะ4ตัดเลยค่ะ4 1 4ตัดปึ๊บเหลือ1 1 4 7 6 2ส่วนด้วย3ตัดค่ะตัดได้1 9 6 8 3อันนี้ตัวเลขเยอะแต่ถ้านักเรียนค่อยๆตัดนักเรียนตัดได้อันนี้คือคำตอบค่ะ นะคะขอข้ามวิธีการคิดโดยละเอียดกว่านี้ไปหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นแล้วเวลามันจะเกินนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ จุดโฟกัสของนักเรียนน้อยลงในเรื่องนี้อย่างที่บอกก็คือว่าสูตรถ้านักเรียน แทนค่าสูตรได้ไม่ยากสิ่งที่ละเอียดอ่อนก็คือการ บวกลบคูณหารเศษส่วนนั่นเองนะคะข้อ3มาต่อค่ะข้อ3เขาบอกว่า จงหาผลบวกของพจน์ทุกพจน์เลยในลำดับเรขาคณิตนะคะ1บวกเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน8บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกเศษ1ส่วน256อีตัวเนี้ยเขาให้มาเรียบร้อยแล้วก็คือเขาให้ an เนาะให้ an มาเรียบร้อยดังนั้นแล้วครูก็เลยคิดว่าเราควรใช้สูตรสุดท้ายก็คือสูตรที่3เนื่องจากว่า an เนี่ยเท่ากับ100 200 1ส่วน 256นะแล้วก็ค่า r มีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2ถามว่าเศษ1ส่วน2มายังไงดูนะคะเศษ1ส่วน2หารด้วย1เพราะฉะนั้นเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ1ส่วน1แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นมันก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ เห็นไหมคะค่า r เนาะเพราะแล้วก็ a 1มีค่าเท่ากับ1ค่า r เนี่ยมันน้อยกว่า1อยู่แล้วเนาะดังนั้นแล้วเราสามารถใช้สูตร3ได้สูตร3คืออะไรสูตร3ก็คือ Sn เท่ากับ a 1ลบด้วย an ส่วนคูณกับ r นะคะส่วนด้วย1ลบ r แบบนี้อันนี้คือสูตร3เพราะว่าได้ an ค่า r น้อยกว่า1เพราะฉะนั้นเราใช้สูตร3ได้เลยนะคะจบหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ทำไมเราก็แทนค่าลงไปมันก็จะได้เท่ากับ a 1เท่ากับ1ลบด้วย an ก็คือเศษ1ส่วน256นะคะคูณกับเศษ1ส่วน2ที่เป็นค่า r เนาะ แล้วก็หารด้วย1ลบกับเศษ1ส่วน2นะคะเราค่อยๆทำไปทีละส่วนเวลาเราเห็นตัวเลขที่เป็นเศษส่วนอย่างเงี้ยเราจะแพนิคนึกออกไหมเราจะแบบ มันคืออะไรอ่ะ มันยังไงอ่ะ เราก็ต้องดูก่อนตัวส่วนเราเคลียร์ตัวส่วนก่อนตัวส่วนเนี่ยมันลบอยู่เพราะฉะนั้นเรามันมีส่วนเป็น1ดังนั้นแล้วเราจะต้องเอาเนี่ยมาคูณเอาอะไรมาคูณเอาตัวส่วนมาคูณเพื่อให้มันเป็น2ทั้งคู่เราจะได้ลบกันได้เพราะฉะนั้นก็2คูณทั้งบนและข้างล่างนะคะดังนั้นแล้ว2ลบ1มันก็จะกลายเป็น2ลบ1 2ลบ1มีค่าเท่ากับ1ถูกไหม1ส่วนด้วย2เหมือนเดิมตัวส่วนยังคงไว้ดังนั้นแล้วเราได้ก้อนล่างมาแล้ว ก้อนล่างก็คือเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะเศษ1ส่วน2ด้านบนคืออะไรเรายังไม่ได้ไปแตะต้องนางนะคะด้านบนเราก็ใส่ลงไปก่อนนะคะ1ลบด้วยเศษ1ส่วน256นะคะคูณกับเศษ1ส่วน2แบบนี้นะคะด้านบนเป็นแบบนี้ครูขอเคลียร์ อะไรเคลียร์ตรงนี้ก่อนสืบเนื่องจากการคูณนั้นเราสามารถเอาเศษ คูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยเราสามารถเคลียร์เป็นก้อนเดียวกันได้เลยเนาะมันก็จะได้ เท่ากับ1ลบด้วย เศษ1ส่วนด้วย512นะคะก็คือเอา256ไปคูณ2นั่นเองตัวส่วนยังเป็นเหมือนเดิมก็คือเศษ1ส่วน2เป็นไงคะเริ่มน้อยลงเริ่มง่ายขึ้นเริ่มบริหารจัดการง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บเราก็ตีตัวส่วนด้านล่างทำไม มันทำอะไรกันอยู่มันเหมือนกับว่ามันหารกันอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ตบขึ้นไปก็กลายเป็น เท่ากับ 1 ลบด้วย เศษ1ส่วน512ยังไม่แตะต้องไหมคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแบบนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บอ๋อมันก็คือการ เอา2เข้ามาคูณนั่นเองแบบนี้เห็นไหมคะพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆพิจารณาในก้อนนี้วิธีการคิดเหมือนกับที่ครูอธิบายไปเมื่อครั้งที่แล้วในก้อนเนี้ยนะคะในก้อนเนี้ย ถ้าหากว่าใส่เครื่องหมายก็จะชัดเจนมากขึ้นเหมือนกับอธิบายไปเมื่อข้อที่แล้วคือมันลบกันอยู่ดังนั้นแล้วมันก็จะได้เท่ากับ1นะคะ ลบด้วย1ลบด้วย1ส่วน5 112แบบนี้ นะคะแล้วก็คูณกับ2แบบนี้ดังนั้นแล้วเราเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการเอา501 2คูณทางข้างบนแล้วก็ข้างล่างใช่ป่ะหลังเพราะฉะนั้นแล้วในก้อนนี้มันก็จะได้เท่ากับ512ลบ1ส่วนด้วย512แล้วเราก็มาคูณกับ2อีกครั้งหนึ่ง ตัดทอนเลยค่ะ2 1 2อันนี้คูณกันได้256นะคะดังนั้นแล้วมันก็จะได้เท่ากับ511ส่วนด้วย256คุณตอบแบบนี้ไม่ผิดนะคะหรือจะตอบอีกรูปแบบหนึ่งเป็นจำนวนค่าก็ได้เท่ากับ1 255ส่วนด้วย256ตอบเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะได้2แบบนะคะโอเคต่อค่ะข้อที่4เขาบอกว่าอนุกรมเรขาคณิตนะคะ3 6 12บวกไปเรื่อยๆจะต้องบวกกันกี่พจน์ถึงจะได้ผลบวกเป็น765บวกไปเรื่อยๆจะต้องบวกกันกี่พจน์ถึงจะได้ผลบวกเป็น765คราวนี้เนี่ย วิธีการเนี้ย เขาให้หาอะไรเขาให้หา n ถูกไหมเขาไม่ทราบว่าค่า n เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาให้หา n เพราะว่าบวกกันกี่พจน์ step ที่1เราจะต้องดูส่วนประกอบก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ส่วนประกอบข้อที่1ก็คือให้ a 1มาละ a 1มีค่าเท่ากับ3ค่า r ให้มาละ6ส่วน3มีค่าเท่ากับ2เนาะ ค่า r มีค่าเท่ากับ2ค่า an ทราบไหม an ไม่รู้ค่า r รู้ค่า n รู้ไหมค่า n ก็ ไม่รู้ถูกไหมดังนั้นแล้วให้มาแค่ a 1กับค่า r นะคะคราวนี้ให้ a 1กับค่า r โดยที่ค่า r มีค่ามากกว่า1ดังนั้นแล้วเราใช้สูตรที่1ได้เลยเนาะมันก็จะได้ว่ายังไงมันก็จะเท่ากับ Sn เท่ากับ a 1นะคะ แล้วก็คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1ตรงนี้นะคะ ส่วนด้วย r ลบ1แบบนี้ อันนี้คือเบสิกพื้นฐานเลยนะ หลังจากนั้นทำไงต่อ หลังจากนั้นเราก็นำเอาสิ่งที่โจทย์ให้มาทั้งหมดแทนค่าลงไปนะคะ เราก็จะได้ว่า Sn เท่ากับ 3 คูณกับ 2 ยกกำลัง n เพราะเราไม่รู้เราติดเอาไว้เลยลบ1นะคะ ส่วนด้วย 2 ลบ1แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาดูนะเดี๋ยวก่อน ค่อยๆคิดก่อน a 1นะคะ2ยกกำลัง n ลบ1เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เท่ากับ Sn เท่ากับ2ลบ1อ่ะมันได้1เพราะฉะนั้นมีส่วนเป็น1ดังนั้นแล้ว Sn เท่ากับ3คูณกับ2ยกกำลัง n ลบ1แบบนี้ถูกต้องไหมอันนี้มันคือมันทำมาเรียบร้อยแล้วมี2ลบ1เพราะฉะนั้นเท่ากับ1มีส่วนเป็น1ดังนั้นแล้วมันก็คือเป็นจำนวนเต็มนะคะโอเคหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาพิจารณาหาค่า n เรามาพิจารณาที่อะไรเขาบอกว่าผลบวกเป็น765เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือ Sn ถูกต้องไหม Sn เท่ากับ765เราใส่ Sn เท่ากับ765ลงไปมีค่าเท่ากับ3คูณกับ2ยกกำลัง n ลบ1แบบนี้3คูณอยู่แล้วก็แก้สมการค่ะก็คือเอา3มาหารตลอด3หาร2ฝั่งเพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับตัวนี้คูณกับ2ยกกำลัง n ลบ1แบบนี้ตัดทอนเลยค่ะ3 1 3ตัดลงไปตัดได้เหลือ255นะคะ255เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย255จะเท่ากับ2ยกกำลัง n ใช่ไหมลบ1ค่ะแล้วก็เราก็เอา2ยกกำลัง n เอา1มาบวกเข้าไป5มันก็จะกลายเป็น256เอา1ที่มันลบอยู่มาบวกเพิ่มเข้าไปบวก1ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะได้เราก็ทำไมแยกตัวประกอบเลยค่ะ2ยกกำลัง n เท่ากับ256วิธีการทดก็ง่ายๆก็แยกตัวประกอบเลย2 5 6หารด้วย2 2 1 2 2 2 4นะคะแล้วก็เป็น8แล้วก็2ต่อ2 62 2 4 8แล้วก็นับต่อ2 3 6 2 2 4แล้วก็ต่อ2 1 2 2 6แล้วก็ไล่ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะได้มีทั้งหมด8ตัวนะคะเมื่อกี้มันดับไปแล้วมันก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง8นั่นเองเรานับดูว่ามันมี2กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวตัวสุดท้ายต้องเป็น2อะนะคะหลังจากนั้นปุ๊บ พอได้มาปุ๊บเราเห็นแล้วว่าอีตัวเนี้ยกับอีตัวเนี้ยมันคือหน้าที่เดียวกันดังนั้นเราก็ยกตัวอย่างมาได้แล้วว่า n เท่ากับ8นะคะเพราะฉะนั้น จะ ต้อง บวก กัน8พจน์ แบบนี้ค่ะ นะคะ สำหรับข้อ5ข้อสุดท้ายข้อ5เนี่ย โจทย์มันผิดตรงที่ว่ามันเป็นลบบวกลบตอนแรกครูก็ลอกมาจากในชีตนั่นแหละแต่เอาไปเอามาเนี่ยในชีตต้นฉบับมันผิดนะเพราะว่าเฉลยกับชีตอะมันไม่เหมือนกันดังนั้นแล้ววิธีการคิดก็คืออันนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกซะนะคะครูก็นึกว่ามันเป็น pattern อนุกรมแต่ถ้าเป็นการแต่ว่ามันเป็นการบวกกันดังนั้นแล้วเครื่องหมายมันจะต้องเป็นสัญลักษณ์บวกเนาะไม่เอามาลบนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่า r ก็คือเอา18มาหาร นะ18มาหาร18หาร27 12หาร18ซึ่งมันมีค่า r มีค่าเท่ากับลบเศษ2ส่วน3ตัวเลขมันน้อยลงน้อยลงอะค่ะตัวเลขมันไล่น้อยลงแปลว่าค่า r เนี่ยมันจะต้องติดลบแน่นอนเหมือนค่า d อะถ้าตัวเลขลำดับถัดไปมันน้อยลงน้อยลงค่า d ก็จะติดลบเหมือนกันนะคะหลังจากนั้น ค่า a1 เท่ากับ27ค่า n ไม่รู้ค่า n รู้ไหมคะค่า n ก็คือผลบวก18พจน์แรกอันนี้เป็นค่า n ค่า n เท่ากับ18แต่ an ไม่ทราบถูกต้องไหมคะดังนั้นแล้วเราก็ใช้สูตรที่2เนาะสูตร1สูตร2มันอยู่ตรงนี้นะสูตร1สูตร2สูตร3ถ้านักเรียนดูจบทั้งหมด5ข้อนะคะนักเรียนก็จะสามารถเลือกใช้สูตรได้ถ้าเลือกใช้สูตรได้สิ่งที่นักเรียนต้องไปฝึกอีกครั้งหนึ่งก็คือการบวกลบคูณหารเศษส่วนการเข้าใจ concept ของการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะคะแล้วก็การถอด root เพื่อหา เลขยกกำลังเนาะนักเรียนก็จะสามารถ แก้โจทย์ปัญหาได้นะคะ ผลบวก18ผลแรกเพราะฉะนั้นใช้สูตร2สูตร2ก็คือ Sn เท่ากับ A1 นะคะคูณด้วย1ลบ r ยกกำลัง n นะคะที่ต้องเอาสูตร2เพราะว่าค่า r มีค่าน้อยกว่า1เวลาบวกลบเศษส่วนข้างล่างมันจะได้ไม่ติดลบแบบนี้นะคะแทนค่าลงไปได้เลยมันก็จะได้เท่ากับ Sn ไม่ทราบได้เท่ากับ27นะคะคูณกับ1ลบด้วยเศษลบ2ส่วน3นะคะแล้วก็เป็น18แบบนี้นะคะยกกำลัง18แบบนี้นะคะข้อนี้น่าสนใจน่าสนใจตรงไหนน่าสนใจตรงที่ลบเจอลบเป็นบวกไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า1ก็คือค่าแล้วก็ลบด้วยค่า r ก็คือลบ2ส่วน3แบบนี้นะคะ นักเรียนคะ คำตอบของเขาในก้อนนั้นให้นักเรียนค่อยๆพิจารณาเป็น step ไปก่อนนะคะ คำตอบของเขาในก้อนนี้มันคือ27แล้วก็คูณกับ อีตัวเนี้ย ลบเจอลบมันเป็นบวกใช่ไหม ใช่ป่ะแต่ว่า มันสูตรมันต้องติดลบดังนั้นแล้วเราใส่ลบลงไปในสูตร นะคะใส่อันนี้มันเป็นสูตรเพราะฉะนั้นแล้วเราใส่เครื่องหมายลบลงไปตามสูตรแต่ว่าอีตัวก้อนเนี้ย ให้เราใส่เป็นค่า absolute มันก็จะได้เท่ากับ1ลบด้วย เศษ2ส่วน3มันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะมองง่ายขึ้น แบบนี้นะคะส่วนด้วยแต่ข้างล่างเนี่ย มันคืออะไรข้างล่างเนี่ยตัวเนี้ยมันคือบวกอยู่แล้วถูกต้องไหมลบเจอลบเป็นบวกมันก็จะได้เท่ากับเศษ1บวกด้วยเศษ2ส่วน3ซึ่ง1เนี่ยมันมีตัวส่วนเป็น1คูณกับ คูณ3ข้างบนคูณ3ข้างล่างเพราะฉะนั้นได้เท่ากับ5ส่วน3อันนี้ตอบ5ส่วน3ได้เลยค่ะเพราะว่ามันทำการคอมพิวเรียบร้อยนะคะเลขชี้กำลังออกไม่เลขชี้กำลังมันเป็นเลขคู่ด้วยประกอบกับเลขชี้กำลังตรงนี้มันเป็นเลขคู่ครูขอโทษที เลขชี้กำลังมันเป็นเลขคู่ฐานเนี่ยมันจะต้องเป็นบวกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ใส่ได้นะคะไม่ผิดอ่ะหลังจากนั้นทำยังไงเราทำให้มันเป็นรูปสำเร็จค่ะเป็นรูปสำเร็จก็คือการตีเอา5ส่วน3นะคะจาก ที่เป็นส่วนอยู่เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนซะมันก็จะได้เท่ากับ27นะคะคูณกับ3ส่วน5นะคะ แล้วก็คูณก้อนนี้เท่ากับ1นะคะแล้วก็ลบด้วย2ส่วน3ยกกำลัง18แบบนี้นะคะ3คูณ27ได้เท่ากับ81ส่วน5ถามว่าให้เอาเป็น81ส่วน5ไปเลยเพราะว่า มันตัดทอนไม่ได้นะคะ เป็นจำนวนคละก็ได้แต่ครูขอตอบเป็นรูปนี้นะคะแล้วก็เท่ากับ1แล้วก็ลบด้วยเศษ2ส่วน3นะคะยกกำลัง18ตอบแบบนี้ไม่ผิดค่ะ อันนี้เป็นผลบวก ตอบได้เลยนะคะตอบแบบนี้ได้เลยให้เป็นรูปแบบรูปอย่างง่ายนะคะถ้านักเรียนอยากที่จะแบบ แก้หาผลลัพธ์ก็ได้ก็ไม่ผิดแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการแสดงคำตอบแบบแสดงวิธีทำให้ตอบแบบนี้นะคะโอเคในวันนี้นะคะสิ่งที่ได้จากการใช้ตัวอย่าง5ข้อก็คือนักเรียนจะสามารถเลือกหยิบสูตรนะคะขึ้นมาใช้นะคะได้ทั้งหมด3สูตร3สูตรด้วยกัน3สูตรในที่นี้เนี่ยมันก็จะมี มันก็จะมี ข้อดีของมันนะคะในแต่ละอย่าง สูตรที่1เนี่ยก็คือเราสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อค่า r เนี่ยมันมากกว่า 1 เราจะเลือกใช้สูตรที่ 1 ได้เลยนะคะ สูตรที่2นะคะก็คือเราสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อค่า r มันน้อยกว่า1นะคะ เราสามารถใช้ตรงนี้ได้ สูตรที่3เนี่ยค่า r น้อยกว่า 1 เหมือนกัน แต่ว่าเราทราบว่า an มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่โจทย์ให้หาค่า n อันนี้เราใช้ สูตรที่ 3 ได้นะคะ3สูตร สิ่งที่นักเรียนต้องฝึกฝนก็คือการบวกลบคูณหารเศษส่วน แล้วก็การถอดเลขยกกำลังนั่นเองนะคะ เป็นพื้นฐาน ในคลิปถัดไปนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายครูจะเฉลยอีก 6 ข้อ เอ้ยอีก 5 ข้อสุดท้ายนะคะ โดยข้อ 6 เนี่ยมันจะเป็นสูตร มันจะเป็นในรูปแบบของซิกมาและเป็นสัญลักษณ์ละว่าสัญลักษณ์ของเรขาคณิตมันจะเป็นแบบนี้เราจะสามารถหาค่าได้อย่างไรนะคะ แล้วก็จะมี โจทย์ปัญหากรุบกริบนะคะ3ข้อเนาะ3ข้อ ซึ่งอยากจะให้นักเรียนลองไปฝึก apply ความรู้ของตัวเองที่มีอยู่นะคะ เอามาใช้ก่อนเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรยังไงตรงไหนสงสัยเนี่ย ให้ไลน์มาถามครูนะคะ ให้ inbox มาเนาะสำหรับข้อ 5 เนี่ย ถ้านักเรียนยังติดใจว่าอ้าวทำไมครูฝ้ายไม่คิดให้มันละเอียดให้มันแบบตอบให้ลึกซึ้งล่ะ วิธีการคิดครูได้เฉลยลงไปในข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 2 ข้อ 1 คือครูสอนวิธีการคิดละเอียดแล้วนะคะ การคิดในแบบของ step ของข้อ 5 นั้น เป็นการคิดใน step ของการแสดงวิธีทำซึ่งอยากให้นักเรียนได้เล็งเห็น แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่โจทย์ให้คำตอบแบบเลือกตอบนะคะ เป็นแบบ ไม่ได้เป็นแบบนี้เป็นแบบตัวเลขก็ให้นักเรียนใช้วิธีการคิดที่ครูได้สาธิตไปในตัวอย่างที่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย